เคมีลูกหนังที่ลงตัวธีราทรกับมารินอสกลายเป็นอีกหนึ่งดีลที่เซอร์ไพรส์ในตลาดลูกหนังสำหรับธีราทร บุญมาทันที่พบตัวเองในแดนอาทิตย์อุทัยอีกหนเมื่อโยโกฮาม่า เอฟมารินอสทีมเมืองท่าจากนางาซาวะคว้าตัวบุญจังมาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัว1ปีจากที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าอุ้มเตรียมกลับไป comeback รับใช้ SCG เมืองทองเพื่อทวงคืนวันดีๆทว่าท้ายสุดหมุดหมายเจ้าตัวยังอยู่ในแดนปลาดิบเป็นปีที่2ต่อไป แล้วอะไรคือเหตุผลที่โยโกฮาม่า เอฟมารินอสสนใจในตัวธีราทร ชั่วโมงบินในแดนปลาดิบ ผลงานของวิเซลโกเบของธีราทร บุญมาทัน ถือว่าสอบผ่านในระดับหนึ่งเมื่อเขาเป็นผู้เล่นหลักให้ทีมตัวแทนจากจังหวัดเฮียวโงะได้อย่างไม่อายใครลงเล่นไป 35 นัดรวมทุกรายการและทำไป 4 แอสซิสต์โลดแล่นกลางเหล่าหมูซูเปอร์สตาร์อย่างลูคัส โพโดสกี้และอันเดรส อินเนสตาจนมีส่วนพาทีมหนีตกชั้นได้สำเร็จทำให้บุญจังแทบไม่ต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมในญี่ปุ่นเลยแค่เปลี่ยน location จากเมืองท่าฝั่งคันไซมาตะบันชีวิตในเมืองท่าฝั่งคันโตเพียงเท่านั้น แบ็กซ้ายตัวหลักหนีไปไซตามะ หนึ่งในเหตุผลของมารินอสที่ทำประตูได้ถล่มทลายมาจากแบ็กซ้ายตัวหลักวัย 25 ปี อย่างเรียวสุเกะ ยามานากะที่ทำได้ 4 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จนถูกเรียกติดทีมชาติอย่างไรก็ตามหลังจบฤดูกาล 2018 ยามานากะได้รับข้อเสนอจากบิ๊กทีมจังหวัดไซตามะอย่างอุระวะเรดไดมอนด์ทำให้มารินอสต้องหาแบ็กซ้ายตัวใหม่มาร่วมทัพ แน่นอนว่าธีราทร บุญมาทันคือดีลที่ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะเป็นกองหลังที่เป็นตัวรุกธรรมชาติเล่นได้ทั้งระบบหลัง 3 และ 4 ที่สำคัญมีลูกเซตพีซเป็นหนึ่งในอาวุธจึงน่าจะทำให้เขาเข้ามาทดแทนการจากไปของยามานากะได้อย่างไม่มีปัญหาตอบโจทย์บอลบุกแบบมารินอสภายใต้การคุมทีมของอันเก้ ปอสเตโคกูอดีตเฮดโค้ชทีมชาติออสเตรเลียที่เน้นบอลบุกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและเกมรุกในฤดูกาลที่ผ่านมาของมารินอสแม้จะหนีตกชั้นแต่พวกเขายิงไปถึง 56 ประตูมากเป็นอันดับ 2 ของลีกรองจากคาวาซากิฟรอนทาเล่อย่างไรก็ดีพวกเขานั้นเสียไปถึง 56 ประตูมากเป็นอันดับ 3 ในลีกเช่นกัน ทำให้ดีลของธีราทรที่เล่นเกมรับได้อย่างไม่เคอะเขินก็น่าจะเข้ามาช่วยทีมได้มากระดับหนึ่งทั้งเกมรุกและเกมรับ ได้ทั้งอาวุธใหม่และทำการตลาดไปในตัวปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งของดีลผู้เล่นอาเซียนมาเสริมในเจลีกการตลาดมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเป็นประการทั้งปวง เช่นเดียวกับดีลของธีราทร บุญมาทันแม้ว่านิสสันสเตเดียมของมารินอสจะมีความจุมากถึง 72,000 ที่นั่งใหญ่สุดในญี่ปุ่นทว่าแฟนบอลที่เข้ามาชมทีมเฉลี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมามีเพียง 21,800 คนเท่านั้นมากเป็นอันดับ 6 ทำให้การคว้าตัวธีราทรมาร่วมทัพในครั้งนี้นอกจากจะตอบโจทย์การเสริมทัพได้ลงตัวมากขึ้นแล้วยังเป็นการกระตุ้นการตลาดดึงฐานแฟนบอลจากอาเซียนและไทยไปช่วยติดตามทีมมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย